สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับโฮมสแตกครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมดวงโฮมสแตกครับผมคนเก่าคนเดิมครับ
สวัสดีครับผมเต้โฮมสแตกครับน้องไม้ครับ
อันนี้ น้องไม้ครับน้องไม้ประจำซ่องครับผม
บักทองคนเก่า
<laughs> ไปไสครับวันนี้
ไปผาหำหดครับ ตามมาเลยครับ
โอ้ นี่ครับ
โอ้งามจังเนาะเปิดเลยเนาะเนาะ
เป็นหินครับพี่น้อง เป็นพื้นหินนะครับ มองนี้คือเขตของ อำเภอโพธิ์ชัยแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
จำข้องตำบลข้าวหมูครับผม
โอ้ของตำบลคำพะอุงนะครับ
บ้านงาม มาเที่ยวได้เด้อครับทางขึ้นมายากจังหน่อยนะครับ
<laughs> ทางขึ้นมาสิยากจังหน่อยนะครับ
ครับ ตรงทาง
นี่ครับภาพวิวนะครับพี่น้อง
หมดแล้วครับ
อันเดี๋ยวไปทางผุนมันเขตของอิหยังครับผุน
ทางผลกุฎชีครับทางผลผู้พานครับนั่นอัน
โอ้ โอ้คุณผู้ผ่านไหมครับ
แม่นครับ
พี่น้องเห็นไก่อยู่ด้วยครับ
กล่องเห็นถึงปะ
เออพี่น้อง
ถึงหอยย่างดีๆได้ละจานเตย
แล้วสิไปเบิ่งหมองที่ครับ
ทางมาลำบากจังเลยพี่น้อง
มีหอยนำพี่น้องเอ้ย มีพระนำ สาธุเด้อ
มาเลยครับลง แบบนั้น
มาเที่ยวสิเด้อครับ
อันนี้บ่มีคนนะครับ
นี่ครับ ระวังนะครับระวังลื่น
แต่ว่าทางลงมึงครับพี่น้องมันเป็นพื้นต่างระดับที่เป็น ตาย่านอยู่จังไง
อันนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ
โอ้เป็นจุดชมวิวนะครับหม่องนี้
แม่นครับผม
มาเนี่ยครับ
นี่ครับว่านี่ครับ นี่ครับเป็นหม่องไว้สำหรับถ่ายรูปนะครับหม่องเบิ่งวิว
หม่องคุณเป็นจุดถ่ายรูปว่าซั่นครับ
นี่
ใส่ โอ้โห
ฮอดแล้วครับ
เอาโซ่จากภาพวิวกันนะ
เอาภาพเก่าได้เนาะครับต้องก็ยืนนี่
จานเต้ยเจ้าย่านบ่
ย่านอยู่ครับ
<laughs>
มาเบิ่งใกล้ๆครับ
โอ้ข่อยว่ากล้าไปไก่เด้อป้าพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องขาสั่นพี่น้อง
ข่อยบ่ไปไก่เด้อครับข่อยสิเดมือไปซื่อๆ
นี่ครับผาหำหดครับ
โอ้ขาสั่นพี่น้อง
หำหดคือเพิ่นว่าบ่
หดดีๆครับหดคือหำผมเลยครับ
<laughs> จานดวงจะอย่าไปใกล้ไรจานดวงโอ้ยออกมา ปอดครับแต่ว่างามอีดีล่ะพี่น้อง
แม่นครับผม
เบิ่งวิวนะครับ ส่วนบักทองพาเที่ยวครับ บ่ได้เฮ็ดหลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปบักทองนั่น
เป็นไงงามบ่ความรู้สึก
แจ๋วครับ
จานเตยว่าไงจานเตย
โอ้ยสุดยอดครับ
นี่นะครับผู้ใดว่า
โอ้
มันแบบเฮาก็บ่คิดบ่ว่าเนาะว่ามันสิมีเนาะแถวๆนี้เนาะ
งานครับผม
ทางขึ้นนี่อาจสิยากจักหน่อยนะครับแต่วิวหลักล้านครับ
แม่นครับ
เพิ่นแบบอีคู่อี
คุณครับผู้ทางพุ่นสิเป็นของผู้พันนะครับผม ผู้ชินาไลอันนี้เป็นเขตรอยต่อบ่จานดง
แม่นครับ
โอ
น่าจะเป็น้
มองนี้แม่นบ่มองนี้ได้อเนาะที่เพิ่นว่าผาหำหดแม่นบ่มันจุดนี้แม่นบ่
แม่นครับจุดนี้นะครับครับ
อืม
มองนี้มันก็สิเป็นแบบ นี่เป็นหน้าผาลงไปครับ
เป็นหน้าผาครับ
แต่ว่าหม่องเฮายืนอยู่นี่มันสิเป็นหินโผล่ออกมาซื่อครับ
โอ้
คล้ายๆก้อนนั่นนะครับ
คล้ายๆทางพุ่นแม่นบ่
นะครับแต่ว่าก้อนนั้นมันแตกครับเฮาย่างไปบ่ได้
อ๋อ
มันนี่เป็นผาลงมากลาง เหนือทางพุ่นนะครับสูงๆสั้นๆ
ต้นไม้หลายนะครับแต่ว่าบ่เห็นคนแน่นอนมื้อนี้เนาะมีแต่หมู่เฮาเนาะ
แม่นครับ มันก็บ่ค่อยมีคนขึ้นมาหรอกครับทางมันขึ้นยากเนาะ
แม่นอยู่
เฮ็ดธรรมดาครับมันอยู่ไกล
พระธาตุอิหยังเนาะอยู่ทางพุ่นเห็นโกโดอยู่พุ่น
ทางกุชชี่พุ่นล่ะครับ ทางขาวๆพุ่นก็ ทางลงน้ำตาลทางหยังพุ่นนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
มาเที่ยวได้เลยครับผู้ใดสนใจ
ที่ไสเกาะอำเภอโพธิ์ชัยบ่
อำเภอโพธิ์ชัยครับ
ออกจากตัวอำเภอมาไกลบ่
โอ้ไกลเติบอยู่ครับ
ไกลเติบอยู่เด้เนาะ
บ่น่าจะขาด30โลหรอกครับออกมานี่
เนียนอยู่ครับ
บ้านภูเขาทองครับพนักงาม
บ้านนางงามครับ
นั่นนางงามนะครับอำเภอโพธิ์ชัย
เดี๋ยว คลิปต่อไปสิพาไปภูมิเขาครับ
เอาสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ
สำหรับคนที่มักคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมดวงโฮมสแตกให้ด้วยครับ
นี่ครับไปจันเต้ยเฮากลับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ